จ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาซอยงานร่วมด้วยช่วยกันเนาะจ้าเนาะ มาซอยงานเด้อจ้า ประเพณี
คุณป้าลำไยสองโลนะ
วิถีแบบบ้านๆเนาะจ้าเนาะร่วมด้วยช่วยกันวิถีแบบบ้านๆของคนอีสานบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะ มาเด้อจ้าเด้อมาซอยงานแม่เสถียรเด้อจ้ามื้อนี้แม่เสถียรมีงานเด้อจ้ามื้อนี้ <laughs> มาเด้อจ้าเด้อมากินลาบวัว ลาบงัวอีหยังขมต้มแซ่บไหมพี่น้อง ลาบขมต้มแซ่บ ซอยจุเด้อจ้าเด้อ <laughs> อันนี้ลาบขมต้มแซ่บพี่น้องสิเอาไปต้มเนาะจ้าเนาะ สิเอาไปต้มอร่อยอร่อยตอนเช้าเนาะจ้ากินตอนเช้าเด้พี่น้องบ่ทันได้ต้มหั่นไว้ซื่อๆเนาะจ้าเนาะ ช่วยกันหั่นไว้เตรียมงานค่ะ
เตรียมงานค่ะ
เตรียมไว้พรุ่งนี้เช้านะคะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มื้อนี้ทางบ้านแม่เสถียรมีงานเด้อจ้าบ้านนาจาร
พูดไอ้เมียน
<laughs> บ้านนาจารหมู่สิบเอ็ดอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะคะ
เอาพี่เอเตอร์สวนกันเด้อบัดนี้เด้อ
<laughs> จ้าคีเอเตอร์สวนกันเด้อจ้า
พี่เอเตอร์สวนกันนะคะ
เป็นยังไงคะแม่สมปองสบายดีหรือเปล่า
สบายดีค่ะเหตุงานมือบ่บาดบ่ไหวเอ
เอ อ <laughs> แม่สมปองเฮ็ดงานพะนะมื้อนี้
อ ตำบักหุ่งกับแม่นี่ยังกับแม่แม่ปองเบิด
พี่น้องเสียบ่จ้าว่าแม่ปองเฮ็ดงานพะนะว่าเบิ่งมือถือแต่โทรศัพท์แม่จ้า
เออ แม่ปองเห็นยังไงเลี้ยมือเด้อค่ะเด้อมาเด้อมากินน้ำกัน
<laughs> มือถือแต่โทรศัพท์ว่าเจ้าของเฮ็ดงานเบิดมือแม่พี่น้อง
แล้วบ่เฮ็ดจักอย่าง
เบิ่งเบิ่งซุมเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นฮอดบ่ปากจักคำพี่น้องเบิ่งดู <laughs>
อืม
เพิ่นเฮ็ดงานแท้ๆเพิ่นฮอดบ่ปากแม่สมปองถือโทรศัพท์ว่าเฮ็ดงานเบิดมือแม่พี่น้อง <laughs> มาเด้อจ้ามาเด้อมาร่วมด้วยช่วยกันนำแม่เสถียรเนาะจ้าเนาะแม่ครัวก็ซอยกันดีดีนี่ล่ะวิถีคนชนบทบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะ
แม่ครัวเด้อค่ะ ซอยกันดีดี พี่เอเตอร์คือกันล่ะนะก็ได้
น้ำใจดีเด้อจ้า
อืมกว่า
มีแต่คนน้ำใจดีน้ำใจงามซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ
ป้าเพื่อนเธอก็ได้เห็นสัตว์เป็น
นั่งไก่ได้โดดใส่
<laughs>
บ้านที่โทแน่นอนใช่ปะ
อีหยังน่ะคุณน่ะ
ควยมัน
เออ
ก็ไม่ใช่ควยมันหรอกลำคอลำ
เห
เอ
คอ
รอ
อป้องคอมันเนาะจ้าเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อมาซอยกันเนาะจ้าเนาะ
ทั้งยาวอีกจะได้ออกไหม
อ้อมทั้งนี้มีจ้อยอ้อม
มาซอยกันกินมาซอยกันทำเนาะพี่น้องเนาะ
ทั้งยาวทั้งใจ
ว่า
<laughs> นานๆมีงานที่นะจ้ะ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะจ้ะเนาะ
อืม นี่มึงดูแต่มันนานจะไปเห็น
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ คุณป้าทานข้าวกับอะไรเนาะเป็นตาแซ่บแต่เนาะจ้ะ โอ้โหลาบขมต้มแซ่บพะนะป้าว่า <laughs> อร่อยไหมคะคุณป้า
อร่อยค่ะ
เออคุณป้าอร่อยไม่มีแนวแก้หน้า คือบ่สนใจแขกแน่เนาะ
แขกใส่บทตี
<laughs> ป้าแล้วกำลังคุยแซ่บเอาคือว่าบ่เอาบอกเขาเอามาให้ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินลาบงัวต้มแซ่บนำกันเนาะจ้าเนาะ แซ่บบ่เนาะแม่ครัวมื้อนี้แซ่บๆเด้อจ้าเด้อขอให้ทานให้อร่อยนะคะ ทุกคน
จ้าไม่ต้องบอกเรื่องนั้น
<laughs>
ว่าบางบางไล่ดูผัวถือโอ้แน่นอนแน่นอนพี่น้องเอ้ย
เอาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อฝาก
เออตัวของแท้พ่ะ
เอาเลยนะคุณโอ้
เออว่าน่ะ
อร่อยจังเลยน้ำลายแตก
ปาด
<laughs> น้ำลายแตกน้ำเนาะพี่น้องน้ำลายไหล
กิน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  กินยิ้มยิ้มเด้อ เหลือจากแม่ควงค่อยพื้นค่อยได้กิน
<laughs> เอาโลดจ้าอันใดแซ่บแม่ครัวกะชิมก่อนหมู่เป็นของธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ
เอาไป ไปไปลวกไหมล่ะ
อันใดแซ่บๆก็เจอของแม่ครัวก่อนพี่น้อง
แซ่บบ่แม่ทุนแซ่บจ้าแซ่บ เอาโผดเนี่ย
เหลือแม่ครัวพี่น้องคนอื่นจังค่อยได้กินเนาะอันใดแซ่บๆเราก็ต้องชิมก่อน
แล้วเบิ่งด้วยเจ้าภาพ
<laughs>
สัญญาณแล้วกะพิจารณาเด้อไทยไปเบิดแล้วเนี่ยเออไทยไปเบิดแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เอาไปนอกเลย
อ้าวข่าวเด้อ
สัญจำหน้าแม่ครัวบ่ได้มาเบิ่งนะแม่ปวงเด้อแม่ปวงไทยไปเบิดแล้ว
<laughs> ร่วมด้วยช่วยกันเด้อพุ่นแม่ครัวทางหนึ่งอีกกำลังต้มเนาะจ้ะเนาะ
เออ
ซอยกันดีดีพี่น้อง
เอามาเปียงบ่ได้ออกกล้องบ่มีไผซื้อได้อน่ะ
พี่น้องบ้านเฮา ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทางนี้ก็ฟัก ทางนี้ฟักเนื้อเนาะจ้ะเนาะ คุณป้าต้มอะไรคะคุณป้า โอ้อันนี้ อันนี้ไอไอไออูเพียพะนะจ้าเนี่ยเพิ่นสิเฮ็ดอูเพียเนาะจ้าเนาะอุ้ยเป็นตาแซ่บแต่พี่น้องมึงดู
เช็คไล่ซื้อตั้งผิดนะเด้อ บ่ได้ดังยันบ่
อันนั้นอันอันนางอุ้ยมามาค้อนอูเพียขึ้นดูเป็นตาแซ่บตาแซ่บบ่นี่มาตักดูนางอุ้ยตักโชว์ซะหน่อยสิ อู้ยเป็นตาแซ่บแต่พี่น้องพวกอูเพียแหม ตานมาเด้อจ้าเด้อบ้านแม่เสถียรตอนยินดีต้อนรับเด้อจ้ามื้อนี้เด้อทุกคนทุกคน มานะคะ
โทรศัพท์กูใช้หมอแปลงซะเด้อ
<laughs> อันนี้ก็ต้มจ้าโอ้ยกำลังเดือดพี่น้อง ต้มเพียขมๆเนาะจ้าเนาะมาเด้อจ้าเด้อ ยินดีต้อนรับนะคะ
ไปทำน้ำยาแน่แถวข่อยมาประท่าน
จ้าขอบคุณค่ะสาธุสาธุด้วยกันเด้อ
ไปมาดีขากัน
มันมาทำบุญด้วยกันนะคะ ทำอะไรเธอ
เฮ็ดอุเพียจ้า
โอ้ทำอูเพีย ช่วยกันนะคะไม่ว่าเฒ่าว่าแก่ช่วยกันหมดค่ะไม่มีการนั่งดูกันนะคะ
อันนี้คือรายการเช็ครายชื่อตีใหญ่
เช็ครายชื่อ
ขอบคุณค่ะ
เตรียมตัวรับรางวัลนะคะแม่ครัว <laughs> คุณยายกำลังทำอะไรเนาะ
ตาม น้ำพริกกับอูเพีย
โอ้น้ำพริกใส่อูเพียเพิ่นนะพี่น้องมึงดูเป็นตาแซ่
เอ อตำพริกน้ำตำพริก
บตาแซ่บจ้า อูเพียบ้านแม่เถียนแซ่บอีหลีพี่น้องค่ะบ่เคยกินกับฟ้าวมาเด้อจ้าเด้อมื้อนี้เฮ็ดกินใส่แรงเด้อจ้า
เออ
พุ่นล่ะ
ตำพริกตำพริก
ถ้าตำบักพริกกะแซ่บพอแห้งแล้วเด้อพี่น้อง
ก็ตำ
<laughs> ได้เห็นท่าตำบักพริกกะแซ่บพอแห้งแล้วพี่น้อง
นั่งเกียงอยู่เห็นไหม
เออ ถ้าตำบักพริกก็แซ่บพอแห้งแล้ว
แซ่บแซ่บมือแรก
ถ้าได้ชิมอูเพียสิซ้ำใดพี่น้องมึงดูหม้อกำลังสิเดือดเนาะจ้ะเนาะถ้าได้ชิมอูเพียอูเพียสิซ้ำใดเนาะจ้ะเนาะโอ้ยร่วมด้วยช่วยกัน อีสานบ้านนาเฮาใจดีเนาะจ้ะเนาะซอยกันดีดีพี่น้องมีอันใดก็ซอยกันกินซอยกันทำดีดีจ้ะพี่น้อง ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านเท่าบ้านเราเนาะจ้ะเนาะโอ้ยดีดีดีมากเลยเนาะจ้ะ
มีเก็บอยู่ที่มา
โอ้ยขอบคุณนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันเพิ่นเอาผักมาให้เนาะจ้ะเนาะโอ้เพิ่นเอาผักมาซอยงานจ้ะ
ไปเขาผุ่น
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากมากค่ะ
ไปเขาล่างเขาเด็ดพุ่น ใหญ่ ไปผุ่นหาเจียน
เอาเอาลงอุ้ยอ้อมเพียมื้อนี้หม้อบักใหญ่เด้อจ้าเด้ออาหารแลงวันนี้ป้าเป็นตาแซ่บแต่แม่ค้าแม่ครัวเป็นตาแซ่บเนาะแม่ครัวเนาะแม่ย่าแม่ค้าหน้าเตาทำนะคะอร่อยค่ะวันนี้
ชาหน้าเตาได้อยู่แต่เตา
นัวนัวนะคะแม่ครัว
หนูหนูเอานั่นไปหั่นใส่หมู
ฮะ อ๋อที่นั่งเก็บมาหัน
โอ้
ว่าท่านได้ล่างเนี่ย
เอาแม่เทียนหางานไหนทำแล้วไปล้างผัก
ไอ้จอยเอามาสิ
ใส่อูเพียมื้อแลงใส่เดี๋ยวนี้เด้อ
อืม ไม่ได้ใส่มืออื่นนะ
หันหน้ามาสิคนสวยเออน่ารักจังเลย
โอ้ควรนั่นว่างไปอยู่ใส่
เอาอ๋อหมู่เดียวกันอันนั้นอันนั้นว่าท่านได้ล่าง
บรรยากาศก็ดีดีเด้อจ้ะบ้านงาน
ไปล้างหลายๆเออมาเทใส่กันไปเออไอ้มะลิซอย
บรรยากาศก็ดีเนาะจ้ะเนาะ
นี่หันก็ได้ตัว
เก็บอยู่เฮียนมา
บ้านสวนจ้ะทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศดี
อืม เอาขาตั้งตาโตแต่ละส่วน
<laughs> เอามันก็สิพลอยเนาะใหญ่เนาะอันใดก็มีแต่แตกแต่กรอบ
เออมันมันโดนเดี๋ยวแมน
นั่งดีๆเด้อจ้ะเก้าอี้ก็กรอบผ้าหักเนาะจ้ะเนาะ
เอานี่มาให้แม่จิ๋วนะ จะขวนมีอีกวะ
ร่วมด้วยช่วยกันกินแล้วก็ทำนะคะทำช่วยกันกินช่วยกันเนาะจ้ะเนาะ ทานให้อร่อยอร่อยเด้อจ้าทานให้อร่อยนะคะคุณแม่เด้อ นี่แม่เตียนขอเป็นเจ้าภาพทานให้อร่อยนะคะ
เออ
พูดละ โอ้อันนี้เป็นแห่งเป็นตาแสบเนาะจ้ะเนาะเบิ่งดู มื้อเช้าก็สิต้มแซ่บเนาะจ้ะ
เอ้ยอัศจรรย์ละจ้ะ
ซอยขมต้มแซ่บลาบจุ <laughs> มาเด้อจ้ามาเด้อ ทางมันจากคีรีเด้อจ้า บ้านอาจารย์นะคะ
ถามแม่โอ้
อ้าวครีเอเตอร์แม่ปอง แม่ปองบวชชีไหมให้คุณยาย
เดี๋ยวถามผัวก่อนนะมือแรง
<laughs>
<laughs> กูย่านผัวกูจำกูไม่ได้
จ้าไม่เป็นไรนะคะ ใครจะบวชเด้อจ้า
มันมีอยู่ได้ล่ะ
เด็ดไป
มีอยู่
ได้มาบ่
ได้มาแล้วค่ะ
จ้าแม่เสถียรขอจบคลิปก่อนเนาะจ้าเนาะขอรับชมคลิปให้แม่เสถียรในเด้อพี่ๆน้องๆแม่เสถียรขอฝากบ้านหลังน้อยๆในเด้อจ้าขอรับชมให้หน่อยนะคะ
ไปล้างไปละ
ขอบคุณมากๆเฮงๆปังๆทุกคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย